โกหกนะทุกคนเห็นปะดูดิ ครั้งแรกกับการได้ลองหวีขนหมูป่านะตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้แกะเลยใช้หวีตัวนี้อยู่นะคะคือเป็นหวีที่แบบเราหวีทุกวันอยู่แล้วสั่งมานานแล้วแหละแต่ว่ายังไม่เคยแบบทำรีวิว กล่องใหญ่มากดูดิเสร็จสวยนะแพคเกจจิ้งน่ารักมาก ตัวเขาแพ็คมาอีกค่ะ น่ารักสวยจัง มีถุงให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น เหมือนการ์ดนะ how to clean จะเป็นที่เกี่ยวผมมั้ง ก็ใบรับประกันสินค้าเห็นไหม โอ้อันนี้อันเล็กๆเองนะเมื่อกี้กล่องใหญ่เลย กล่องใหญ่มากประมาณร้อยนิดๆร้อยยี่สิบเก้าบาทไม่แน่ใจนะคะ อันนี้น่าจะทำแบบนี้เนาะนี่เกี่ยวผมขึ้น ขยันสรรหาคิดเนาะ ลองก่อนปกติเราจะใช้หวีอันนี้ถูกไหมเดี๋ยวลองหวีข้างหนึ่งก่อนนี่เพิ่งสระผมมาใหม่นะทุกคน ก็โอเคแต่ว่าผมมันร่วงอะดูดิคือเนี่ยเหตุผลที่เราซื้อหวีอันนี้เพราะว่าผมมันร่วง ครั้งแรกจริงๆนะเนี่ยครั้งแรกจริงๆครั้งแรกจริงๆมาดู อ่ะก็ก็ร่วงก็ร่วงเหมือนกันนะแต่ว่ามันหวีง่ายเฉย อ่า ได้อยู่ ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะความที่เราผมยาวอะ เนี่ยมันก็ร่วงอยู่เหมือนกันนะเห็นเปล่า ที่เกี่ยวผม นี่ออกมาแบบนี้เออ ใช้งานง่ายอยู่นะทุกคนนี่แต่ใช้มือง่ายกว่า ใช้มือง่ายกว่า อ่ะเริ่มไม่ร่วงแล้ว เริ่มไม่ร่วงแล้วเห็นไหมหวีง่ายขึ้นแล้ว โอเค อืมหวีได้ง่ายๆเลยไม่ต้องแบบ จับหวีแบบใดก็ได้นะคะแบบไหนก็ได้ ไม่ร่วงแล้วเอ้ยดีอยู่ดีอยู่ ให้มันสมกับที่ซื้อมาหน่อย โอเคไม่ร่วงแล้วมีเส้นหนึ่ง ใช้งานดี แนะนำให้ทุกคนมาลองกันนะแต่มันรู้สึกว่า หวีโดนหนังศีรษะแต่ว่าไม่ได้กินเนื้อผมเข้าใจปะเนี่ยลองยี นี่ได้อยู่ไอ้ดี โอเคนะคะ เราซื้อมาตอนนั้นตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะใครที่สนใจก็กดที่ตะกร้าได้ก็ถือว่าโอเคดีกว่าหวีธรรมดาตรงที่มันจะไม่กินเนื้อ